ต้นหอมเคลื่อนไหวถึงหนิงปณิตาเรียกได้ว่าเป็นผู้จัดละครคนดังได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อยอมรับว่ามีปัญหาสำหรับเรื่องของหนิงปณิตาที่ตอนนี้ยังคงเป็นสามีภรรยากับจินจรินทร์ธรรมวัฒนะเพียงแค่มีปัญหาเรื่องของครอบครัวอยู่ในช่วงแก้ไขและทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีเพื่อลูกอยากให้เรื่องราวกระทบกับลูกให้น้อยที่สุดซึ่งธรรมชาติของครอบครัวทุกครอบครัวไม่มีครอบครัวไหนไม่มีปัญหาตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการแก้ไขปัญหาและพูดคุยกันในครอบครัวและทุกอย่างที่ทำได้จะให้ความสำคัญกับความรู้สึกของลูกสาวที่สุดพร้อมยอมรับว่าหลายเรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมากโดยไม่ทันตั้งตัวพร้อมยืนยันยังใช้ชีวิตอยู่กับสามีในบ้านของสามีอยู่ล่าสุดทางด้านดีเจต้นหอมศกุนตราได้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในเพจหนึ่งไว้ได้ตรงทุกข้อความและชาวเน็ตกดไลค์ให้อย่างถล่มทลายว่าทุกครอบครัวมีปัญหาแต่พอมีปัญหาบางครอบครัวอยากใช้เวลาอยู่เงียบๆเพื่อทบทวนและหาทางออกแต่พอเป็นครอบครัวดาราก็กลายเป็นเรื่องสาธารณะมันเลยหนักที่ต้องออกมาพูดในเรื่องครอบครัวในวันที่เรายังไม่รู้ว่าจะซ่อมความสัมพันธ์นี้อย่างไรความกดดันเลยมาในรูปแบบของน้ำตาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ